Hotline สายสุขภาพ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าตราคอดี้ไทย
เซนโทร ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ในเครือบริษัท คอดี้ไบโอเทค จำกัด หัวข้อในวันนี้นะคะน่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนและว่าทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ มาทำความรู้จักกับเรื่องของ Colostrum ค่ะ พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ และท่านได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนมแรกคลอด หรือว่า Colostrum มานานมากกว่า สิบ ปีนะคะ คุณวชิรวิทย์พงศ์วิสุตราค่ะ สวัสดีคุณพ่อค่ะ
สวัสดีครับ
หน่อยเห็นเรื่อง Colostrum เนี่ยมานานเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะคะ
ครับ
รู้แต่ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ไม่รู้ความหมายจริง ๆ หรือว่าประโยชน์จริง ๆ จาก Colostrum ให้คุณพอได้อธิบายก่อนว่า Colostrum เนี่ยคืออะไรคะ
ครับ ก็จริงๆแล้ว Colostrum เนี่ยมันจะออกมาตั้งแต่คลอดลูกนะฮะครั้งแรกเลยนะน้ำนมที่ออกมาเนี่ยนะฮะอาจจะมีตั้งแต่สีแดงแดงส้มไปจนถึงเหลือง
ค่ะ ค่ะ
นะคุณแม่บางท่านเนี่ยไม่ได้ศึกษามาก่อน
ค่ะ
ก็เป็นที่น่าเสียดายมากบางท่านอยากให้ลูกได้นมที่ดี
ค่ะ
นะฮะก็บีบทิ้งเลยนะฮะบีบทิ้งไปเลยในช่วงแรกแล้วก็กลายเป็นให้ลูกเฉพาะตนส่วนที่เป็นสีขาว
อ๋อ ทั้งๆที่ในช่วงแรกที่เหลืองๆเข้มข้นเนี่ยมีประโยชน์มาก
ครับ ใช่ครับตรงนั้นน่าจะประกอบมันจะมีภูมิคุ้มกันมี growth factor นะฮะมีสารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่เด็กต้องการ
อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราถึงได้มีการส่งเสริมนะให้เด็กเนี่ยดูด
ค่ะ
Colostrum นะฮะจากเต้าแม่เลยแล้วก็ทานนมแม่ไปจนถึงหกเดือน
ค่ะ ค่ะ
เพราะจะเป็นส่วนที่เห็นเลยว่าเด็กเนี่ยมีการเจริญเติบโตและมีการพัฒนานะครับรวมทั้งมีภูมิคุ้มกันนะฮะที่เวลาเขาออกมาสู่โลกภายนอกเนี่ยเขาจะต้องเจอเชื้อโรคต่างๆมากมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนที่เด็กอยู่ในท้องแม่เนี่ยนะครับเขาไม่ต้องการภูมิคุ้มกันด้วยตัวเขาเองเพราะเขาได้จากแม่อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สบายๆอยู่ในท้องแม่แต่พอออกมาปุ๊บเนี่ยเขาไม่ไม่มีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตัว Colostrum เองเนี่ยเปรียบเสมือนเป็น passive นะเป็น passive immune ให้กับเขา
ค่ะ
นะเป็นภูมิคุ้มกันที่เขาจะได้จากแม่โดยตรง
ค่ะ
ทีนี้พอเอ่อคุณแม่บางท่านไม่ได้ให้ลูกทานเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเด็กก็อาจจะป่วยบ่อย
อ๋อ
นะฮะส่วนเด็กที่ได้ภูมิคุ้มกันไปจากคุณแม่โดยผ่านทาง Colostrum เนี่ย
ค่ะ
นะได้ดื่ม Colostrum ก็จะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง
ค่ะ
แล้วมีการเจริญเติบโตที่ดีกว่าเด็กที่ไม่ได้ทาน
ค่ะงั้นเรามาลงลึกเรื่องของประโยชน์ของน้ำนมเหลืองหรือว่า Colostrum กันดีกว่ามีประโยชน์อย่างไรแล้วก็แตกต่างอย่างไรจากนมทั่วไปด้วย
ครับทีนี้ในส่วนที่เรารับทราบกันอยู่นมทั่วไปมีประโยชน์อยู่แล้วเยอะแยะเลยเคยได้ยินไหมฮะว่าอยากสูงหรืออยากเจริญเติบโตที่ดีต้องดื่มนม
ค่ะ ดื่มนมเยอะๆดื่มนมทุกวัน
อ่าดื่มนมเยอะๆครับคงไม่มีใครที่บอกว่าเฮ้ยอยากสูงไม่ต้องกินนมนะ
ค่ะ
อยากสูงอ่าไม่ต้องกินอะไรเลยนะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ บางคนดื่มแทนน้ำเลยนะคะ
ใช่ครับใช่โดยเฉพาะช่วงที่สำคัญที่สุดนะคือช่วง growth spurt นะเด็กผู้หญิงเนี่ย growth spurt หรือช่วงที่เขาจะสูงเร็วเนี่ยนะผู้หญิงจะอยู่ที่
ค่ะ
สิบถึงสิบสาม ปี
ค่ะ
ผู้ชายก็ สิบสองถึงสิบห้า ปี
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากนะครับเขาถ้าเขาได้สารอาหารที่ดีนะครับ ดื่มนมนะครับที่ดีอันนี้พูดถึงนมธรรมดาก่อนนะ
ค่ะ
เเขาก็จะสูงมีโอกาสสูงได้มากกว่า
ค่ะ
เด็กที่ไม่ได้ดื่มนะฮะและที่สำคัญก็คือต้องมีการออกกำลังกาย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็การพักผ่อน ที่ดีด้วย
อืม ค่ะ
นะครับส่วนทีนี้เรามามองว่า Colostrum เนี่ยนะครับเขามีส่วนที่เหมือนและแตกต่างจากนมธรรมดาอย่างไร
ค่ะ
Colostrum เนี่ยเขาจะมีภูมิคุ้มกันหลายชนิดนะครับอย่างเช่นภูมิคุ้มกันชนิด
ค่ะ
G นะครับภูมิคุ้มกันชนิด A นะครับแล้วก็มี growth factor รวมทั้งมีวิตามินเกลือแร่ต่างๆอยู่ในตัวเขาค่อนข้างครบถ้วนจะเห็นว่าเด็กตั้งแต่คลอดเนี่ยออกมาจนถึงหกเดือนเนี่ยไม่ได้ทานอาหารอื่นนะครับนอกจากนมแม่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ล้วนๆเลยนะครับจากที่เคยมองเห็นแค่ฟุตเดียวก็สามารถพัฒนาออกมาจนมองเห็นเท่าคนปกติทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วจะเห็นเลยว่าเด็กเนี่ยโตขึ้นมาผิวพรรณดีมากเลย
ค่ะ
เราเลยมีคำเปรียบเทียบว่าเออผิวผิวดีจังเลยนะทำไมแก้มนุ่มเหมือนตูดเด็กอะไรเงี้ย <laughs> เป็นคำที่เราพูดกันเสมอ
อา ค่ะ
นะครับเพราะว่าผิวของเด็กเขาจะดีมาก
นั่นคือได้จากสารอาหาร แล้วก็วิตามิน
ครับ
แล้วก็เกลือแร่ทุกอย่างใน Colostrum ของคุณแม่
ครับจริงๆน้ำนมน้ำนมแรกคลอดจนถึงคุณแม่ให้มาจนถึงหกเดือนเนี่ยนะครับเป็นส่วนที่สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีสารอาหารที่ครบถ้วนที่ร่างกายต้องการ
ค่ะ
เพราะจะเห็นเลยว่าช่วงที่ หนึ่งถึงหกเนี่ยคงไม่มีใครเอาข้าวไปให้ลูกกิน
อืม
นะครับก็จะเป็นนมแม่ล้วนๆก็จะมีการพัฒนาเติบโตได้อย่างสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ในเมื่อน้ำนมเหลืองอยู่ในน้ำนมแม่เนี่ย เราคงหาโอกาสทานได้ยากนะคะคุณพอ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากทาน
ครับ
จะทำยังไงดีคะ
คือปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากประโยชน์มันมีเยอะมากแล้วก็มีการศึกษาวิจัยพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆตั้งแต่ไม่มีคนรู้จักจนปัจจุบันเริ่มนำมาใช้ในอาหารเสริม
ค่ะ
แล้วก็เครื่องสำอางต่างๆนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะไม่ว่าบริษัทเล็กบริษัทใหญ่ก็เริ่มพัฒนาออกมาโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยมันนิยมทำเป็นเครื่องสำอางแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะในช่วยเรื่องการชะลอวัยนะช่วยเรื่องอะไรต่างๆอันนี้นี่ก็แล้วแต่ว่าใครจะมีงานวิจัยอะไร
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อการเสริมสร้างสมรรถภาพต่างๆเพราะในตัว Colostrum เองเนี่ยเขามีทั้งโปรตีนนะครับซึ่งมีในปริมาณมากมีแคลเซียมในปริมาณที่สูง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะพวกนี้ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกให้แข็งแรงอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
และในขณะนั้นเองเนี่ยก็มีงานวิจัยออกมาเยอะนะฮะจนไปถึงว่ามีส่วนประกอบที่สำคัญอย่างเช่นตัว เอ็ม เอฟ จี เอ็ม
คืออะไรคะ
อ่า Milk Fat Globule Membrane ตัวพวกนี้เนี่ยก็ไปช่วยเสริมสมองนะครับทำให้มีความจำที่ดี
อืม ค่ะ
นะฮะแม้กระทั่งตัวนมเองเนี่ยแม้กระทั่งนมธรรมดานะ
ค่ะ
เขาก็ยังวิจัยออกมาเลยว่าถ้าคนแก่เนี่ยนะครับเอาไปดื่มประมาณวันละสามแก้วต่อวัน
ค่ะ
จะทำให้เสริมสร้างตัว กลูตาไทโอนในสมอง
อื
ทำให้ความจำดีขึ้น
ค่ะ
อันเนี้ย
อันนี้มีการวิจัยด้วย
มี มีการวิจัยออกมาเยอะแยะเลยครับ
รองรับ
เพียงแต่ว่าจะเป็นที่ยอมรับมากน้อยแค่ไหนก็ต้องมีการศึกษาต่อเนื่องต่อไป
ค่ะ ค่ะ หลักในการที่จะพิจารณาเพื่อเลือกซื้อ Colostrum ที่มีประโยชน์แล้วก็ซื้อมาแล้วเนี่ยมันได้ประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆ
ครับ
ควรที่จะเลือกยังไง
ทางอย.เองหรือแม้กระทั่งคำจำกัดความของ Colostrum ทั่วโลกเนี่ยนะครับสเปคของเขาก็คือต้องมีอิมมูโนโกลบูลินชนิด G อย่างน้อย
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถึงจะเป็น Colostrum ใช่ภูมิคุ้มกันชนิด
ภูมิคุ้มกัน
G อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเรียกว่าเป็น Colostrum
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะเลือกผลิตภัณฑ์เราต้องดูก่อนละ นะฮะหนึ่งเลยส่วนผสมของ Colostrum ที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์นั้นเท่าไหร่
ค่ะ
อะไรยังไงเพราะว่าส่วนส่วนผสมที่มีอยู่เนี่ยนะมันจะบ่งบอกถึงคุณภาพ
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนที่จะเอาไปใช้แล้วมันได้ประโยชน์จริงตามที่เขามีงานวิจัยกันออกมา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็จะเลือก Colostrum ที่มีส่วนผสมมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับประมาณนี้
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เราก็ต้องดูอันดับที่สองคือในเรื่องของแหล่งผลิต
ค่ะ
ต้องเป็นแหล่งผลิตที่มีความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
นะมีคุณภาพมาตรฐาน
ค่ะ
นะแล้วก็ดูในเรื่องของผู้นำเข้าหรือผู้จำหน่าย นะครับว่าเป็นใครน่าเชื่อถือไหม
อืม ค่ะ
บางครั้งเราเห็นเนี่ยมีสินค้าขายอยู่ในออนไลน์บ้างหรือที่อื่นบ้างแต่เขาไม่ลงว่าใครเป็นผู้จำหน่ายไม่มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไม่มีสถานที่ติดต่อ
ใช่ ลงแค่ราคาแค่โปรโมชันด้วย
ใช่อันนี้เนี่ยเกิดเราดื่มหรือว่าเราทานไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ
ค่ะ
และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเป็นสินค้าที่ขายในประเทศไทย
ค่ะ
ควรจะต้องมีอย.ไทยครับ
ค่ะ
เพราะว่าเพราะอย.ไทยนี่ค่อนข้างเข้มงวดนะฮะแล้วก็ดูแลผู้บริโภคค่อนข้างดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะอนุญาตให้มีสินค้าออกมาขายเนี่ยต้องผ่านการตรวจสอบนะฮะต้องมีการควบคุมคุณภาพตามสเปคถึงจะได้รับอนุญาตออกมา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะมารับประทานอย่างหนึ่งต้องเข้าใจนิดนึงว่า Colostrum เนี่ยนะครับปีนึงเนี่ยนะผู้ผลิตเนี่ยเขาจะรวบรวมแล้วก็ทำให้วัวเนี่ยคลอดลูกปีละครั้งเท่านั้นเอง
ค่ะ
ซึ่งโดยมากก็จะอยู่ที่ quarter ที่สาม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปริมาณที่ออกมาเนี่ยมันมีแค่น้อยมากนะครับและยังมีความต้องการของตลาดค่อนข้างสูง
ปีละครั้ง
ปีละครั้งด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผู้จะบริโภคต้องยอมรับคือราคามันจะแพง
ค่ะ
มันไม่เหมือนนมทั่วไปซึ่งมีได้ทุกวัน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ถ้าจะซื้อ Colostrum มาทานต้องยอมรับอันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือว่า
อืม อืม
คนที่แพ้นมวัว นะครับอันนี้ก็ถ้าเป็น Colostrum ที่มาจากวัวก็ไม่แนะนำให้ทานและข้อที่สามที่ต้องระวังก็คือบางครั้งเนี่ยเราไปเชื่อการโฆษณา มากเกินไป
ค่ะ
Colostrum ช่วยเรื่องการเจริญเติบโตครับ
อืม
แต่ไม่ใช่หมายความว่าบางบางคนเนี่ยขายแล้วไปโฆษณาว่าสูงขึ้นสิบเซนภายในหนึ่งเดือน
โอ้ อันนี้ อย. ห้ามเลยนะคะ
ห้ามเลยครับแล้วก็มันไม่จริงด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่โฆษณาแบบนี้ไม่ต้องไปซื้อเลย
อย่าไปเชื่อ
ไม่ต้องเชื่อเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันไม่จริงนะครับเพราะแต่ว่าการที่จะสูงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยโอเคครับในช่วง
ค่ะ
growth spurt เนี่ยเด็กจะสูงเร็วมากในช่วงปีนั้น
อืม มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยอะ
ใช่ครับแล้วก็ต้องพักผ่อนแล้วออกกำลังกายที่ดีด้วยแต่บางคนก็ไปโฆษณาอีก
ค่ะ
แก่แล้วก็ยังสูงได้
อา
คนเรานี่จะสูงได้เนี่ยเต็มที่ก็ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็คงไม่สูงแล้วฮะ
ค่ะ
แล้วก็บางคนสามสิบมีลูกค้าบางคนผมเห็นทางออนไลน์เขาไปเขียนบอกสามสิบยังสูงได้ไหม
ค่ะ
เขาอยากจะขายของนะฮะเขาก็บอกเขาก็ตอบมาได้
เขาก็ตอบว่าได้ โอ้
นะฮะอันนี้เป็นส่วนสำคัญซึ่งไม่น่าเลย
เห็นบอกว่าคนไทยเองก็รู้จัก
ครับ
นิยมรับประทานกันมากขึ้นด้วย
ใช่ครับทั้งไทยมาเลเซียเกาหลีใต้
ค่ะ
จีนตอนนี้มาแรงมากเลย Colostrum นะและฝั่งอเมริกาเองถ้าเรา
ค่ะ
search เข้าไปในเน็ตเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าสินค้าจากอเมริกาเนี่ยเป็น Colostrum หลากหลายยี่ห้อมากเลย
ค่ะ
นิยมมากครับแม้กระทั่งยุโรปเองก็เหมือนกัน
ค่ะ
เยอะมากจากเมื่อสิบปีที่แล้วที่เราศึกษามาเนี่ยยังมีไม่เยอะนะครับจนปัจจุบันเนี่ยมันมีงานวิจัยออกมา
อืม ค่ะ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากที่อดีตเนี่ยเราเคยมีนักวิชาการที่เข้าใจว่าเขาไปเอาน้ำนมเหลืองที่สีแดงสีส้ม
ค่ะ ค่ะ
อะไรนี้ออกมาทานพวกนั้นนี่รสชาติไม่ได้แล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่ส่วนที่มาเป็นสเปคของ
ค่ะ
Colostrum ด้วย Colostrum ที่ใช่ต้องเป็นสีเหลืองอ่อน
ได้ฟังข้อมูลให้คุณวชิรวิทย์ได้ปูพื้นให้เราได้รู้จักและเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง Colostrum ได้ความรู้มากเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมที่ฟังแบบนี้ก็คงจะมีคำถามอยู่ในใจแล้วล่ะ แล้วถ้าเราจะเลือกเนี่ยเราจะเลือกยี่ห้อไหนในท้องตลาด คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้ามีเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่เขาจะมาแนะนำว่าทำไมผลิตภัณฑ์ของเขาถึงมีข้อแตกต่าง และมีส่วนที่ดีต่างจากยี่ห้ออื่นในท้องตลาดด้วย เดี๋ยวเรามาคุยกับท่านนี้กัน แต่ว่าตอนนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณวชิรวิทย์ที่มาให้ข้อมูลกับเราในช่วงนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
พักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
Hotline สายสุขภาพ
ถึงแม้จะอยู่ในวัยเกษียณ ดิฉันก็มีความสุขกับทุกสิ่งที่ได้ทำค่ะ และที่สำคัญดิฉันเองก็ทานถั่งเช่าคอดี้ไทย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นและวิจัยเองมานานกว่า เก้า ปี
ถั่งเช่าคอดี้ไทยให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล สุดคุ้มซื้อ สาม กระปุกใหญ่แถมฟรี หนึ่ง กระปุกใหญ่ราคาเซ็ตละ ห้าพันสี่ร้อย บาท หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โทร ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า ไลน์ แอท คอร์ดี้ไทย
ที่เห็นทำงานเยอะไม่ได้ขยันหรอกนะคะ แต่ภาระเยอะค่ะ
ผู้หญิงยุค สองพันสิบเก้า ก็ต้องแบบเนี้ย ชีวิตมนุษย์เงินเดือนก็แบบเนี้ย เอาโบนัสไปเลย สิบ เดือน พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้หลากหลายครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และเสริมด้วย พาโบร มีส่วนประกอบผงดอกคาโมไมล์และสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ เช่นถั่งเช่า
พาโบล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
Hotline สายสุขภาพ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าตราคอดี้ไทย
เซนโทร ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ในเครือบริษัท คอดี้ไบโอเทค จำกัด ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจะเน้นให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าการที่เราจะเลือกผลิตภัณฑ์ Colostrum สักยี่ห้อหนึ่งในท้องตลาด ควรที่จะมีเหตุผลอะไร ปัจจัยอะไรประกอบการตัดสินใจ ช่วงนี้พูดคุยกับกรรมการผู้จัดการบริษัทพรามเนเจอร์พลัสจำกัด เป็นผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์ Nature H Colostrum จากนิวซีแลนด์ คุณนันนภัสหรือว่าคุณดาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องขออนุญาตเรียกพี่ดาแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
อะไรเป็นแรงจูงใจถึงได้ตัดสินใจนำเข้าผลิตภัณฑ์ Nature H Colostrum มาขายในประเทศไทย
ลูกล้วนๆก็คือความรักความใส่ใจกับคนที่เรารักที่สุดในชีวิตเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วเนี่ย
โอ้ ค่ะ
ลูกชายของพี่ตอนนั้นอายุประมาณขวบเศษๆ
ค่ะ
เขาจะมีป่วยบ่อยๆ แล้วก็ที่เห็นชัดๆเลยคือเขาแพ้น้ำลายยุง แล้วก็ใช้เวลานานมากกว่าที่มันจะยุบ พี่ก็พยายามควานหาวิธีที่จะช่วยทำยังไงให้เขาเจ็บน้อยลง เพราะลูกเจ็บทีนึงแม่ก็เจ็บด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ก็พยายามหาวิธีจนสุดท้ายพี่ไปเจอ
อ๋อ
เอ่อ บทความหนึ่งเกี่ยวกับ Colostrum อยู่ในเว็บของต่างประเทศ
ค่ะ
พี่ก็เอ๊ะ Colostrum พี่ก็เลยเข้าไปศึกษาสรรพคุณ
ค่ะ
ศึกษาว่าคุณประโยชน์ของมันคืออะไร แล้วก็ดูงานวิจัยต่างๆใช่แล้วก็ไปดูว่าแหล่งผลิตคืออยู่ที่ไหน
เข้าไปอ่านเข้าไปศึกษาเลย ค่ะ
พี่ก็เลยค้นพบได้ว่าไอ้ตัว Colostrum เนี่ยเขาอุดมไปด้วยอิมมูโนโกลบูลินกับตัว growth factor ซึ่งช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยเรื่องของการเจริญเติบโต
ค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าอ่ะเรา
อืม
นำเข้าเป็นผู้บริโภคก่อน เอามาลองดูซิว่าเราทานแล้วมันจะได้ผลอย่างที่งานวิจัยในระดับโลกก็พูดหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
พี่ก็เอามาใช้มาให้ลูกดื่มได้ประมาณสักสามเดือน
ค่ะ
พี่เซอร์ไพรส์มากๆสามเดือนเท่านั้นเอง
ค่ะ
ยุงกัดจากตุ่มบวมๆนะคะ กลายเป็นเหมือนตุ่มที่เขาโดนยุงกัดเหมือนคนปกติทั่วไป
ไม่บวมแล้ว
ไม่บวมแล้ว ซึ่งพี่พี่ดีใจมาก ดีใจมาก มันเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้พี่เซอร์ไพรส์ on top ไปอีกนะคะ ก็คือเอ่อลูกของพี่เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างรูปร่างค่อนข้างเล็ก
ค่ะ
กระดูกก็เล็กตัวเล็กๆทาน Colostrum เนี่ยต่อเนื่องจนถึงหกเดือน ประมาณสัก ห้าหก เดือน ก็จะมีผู้ปกครองเนี่ยมาถามบอกว่า
ค่ะ
ลูกชายไปทำอะไรมาทำไมจับแขนแล้วมันดูแน่นๆขึ้นแล้วดูเหมือนเขาโตขึ้นนะ
ค่ะ
ไปทำอะไรมาแบบคือจากแต่ก่อนตัวเล็กๆเขาดูสดใส แล้วก็ดูตัวมีมีการเจริญเติบโตอย่างเห็นได้ชัดอะไรเงี้ย
ค่ะเนื้อแน่น กล้ามเนื้อแน่นใช่ไหมคะ
ใช่กล้ามเนื้อแน่นกระดูกเขารู้สึกว่ามันมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ
ค่ะ
พี่ก็เลยอ่าก็คงเป็นเพราะ Colostrum เพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยให้ลูกทานมาหกเดือน
อา
คือพี่ก็เลยพูดไปถึงว่าภูมิแพ้ที่เขาเห็นว่าลูกพี่ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วเขาก็เห็นเรื่องการเจริญเติบโต ก็เลยมีผู้ปกครองเนี่ยตั้งแต่เริ่มจากคนหนึ่งกลายเป็นสิบคน กลายเป็นเกือบร้อยคนมาฝากพี่ซื้อ พี่ก็เลยเห็นว่า เอ้ย ของดีแบบนี้เมืองไทยยังไม่มี
ค่ะ
ทำไมเราไม่เอาของดีมาแนะนำให้กับคนไทยได้รู้จักแล้วเอาของดีให้กับคนที่เรารัก
อ๋อ
พี่ก็เลยเอาไปขึ้นทะเบียน จดทะเบียนแล้วก็นำเข้าตัวนี้นะคะ เข้ามาอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
แล้วก็แอบกระซิบนิดนึง พอตอนลูกพี่อยู่อนุบาลสามจะขึ้นปหนึ่งเนี่ยปหนึ่งก็ยังเป็นห้องเดียวกันนะคะ เขาไม่ต้องเข้าแถวอยู่ปลายปลายแถวแล้วเขาอยู่ในประมาณ top ห้าของห้องก็คืออยู่ประมาณต้นๆของห้อง
ต้นๆแถวแล้ว
ใช่พี่ดีใจมาก แล้วปัจจุบันเขาอายุ สิบหก ปีเนี่ยเขาสูงไป
ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วค่ะ
โอ้โฮ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็น่าจะเกินเฉลี่ยของคนไทย แล้วก็พี่คิดว่าเขาน่าจะแตะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ง่ายๆเลย พี่ดีใจมากๆ
พี่ดาค่ะ แล้วทำไมพี่ดาต้องนำเข้า Colostrum จากประเทศนิวซีแลนด์ล่ะคะ
พี่นำเข้าจากนิวซีแลนด์ เพราะว่านิวซีแลนด์เนี่ยได้มีชื่อเรื่องของการเลี้ยงวัวพันธุ์ดีระดับสากลระดับโลกเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะวัวเลี้ยงอยู่ในทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ ปราศจากยาปฏิชีวนะ ปราศจากยาฆ่าแมลง เพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างเข้มข้นในนิวซีแลนด์ว่าห้ามใช้ยาปฏิชีวนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เลี้ยงกับเลี้ยงสัตว์นะคะ ใครที่ฝ่าฝืนเนี่ยเขามีค่าปรับเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียวและอีกอย่างหนึ่งนะคะนิวซีแลนด์เนี่ยก็เวลาเขาจะเข้มงวดเรื่องของคุณภาพของสินค้ามากๆเพราะฉะนั้นสินค้าทุกชนิดต้องได้คุณภาพมาตรฐานระดับสากล
อืม ค่ะ ค่ะ
สินค้าที่พี่นำเข้า Colostrum ทุก shipment ที่เอาเข้ามา เขาจะเอามีการไปผ่านการตรวจ ไอ จี จี ระดับ ไอ จี จี ว่าได้มาตรฐานเขาถึงจะส่งมาให้พี่
พี่ดาคะแต่ว่า Colostrum เนี่ยในท้องตลาดก็มีหลากหลายยี่ห้อนะคะ การที่ผู้บริโภคจะเลือกเนี่ยก็เลยไม่รู้จะเลือกแบบไหน ให้พี่ดาให้คำแนะนำได้ไหมคะว่า NaturH Colostrum ของพี่ดามีความแตกต่างอย่างไรจาก Colostrum ยี่ห้ออื่นๆ
ค่ะ เรานำเข้าจากโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานระดับสากลได้ระดับ จี เอ็ม พี นะคะ เป็นโรงงานที่เก็บเกี่ยว
ค่ะ
Colostrum อันดับต้นๆของนิวซีแลนด์เช่นเดียวกันนะคะ
โอ้
อีกอย่างนะคะ Nature S Colostrum ของเราเนี่ยมีปริมาณ Colostrum มากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีปริมาณมากเพียงพอที่จะทำให้เห็นประสิทธิภาพประสิทธิผลของคุณประโยชน์ Colostrum ที่จะให้กับผู้บริโภคได้นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ได้ อย.เรียบร้อย แต่สิ่งที่สำคัญคือเราได้รับอนุญาตให้พูดถึงคุณประโยชน์ที่ดีนะคะ อยู่บนฉลากของเราด้วย
ค่ะ
ในบนฉลากจะเขียนว่า contain immunoglobulin ชนิด G ในปริมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัม ต่อ ยี่สิบ กรัม นั่นหมายถึงว่าในทุกๆแก้วที่เราดื่ม เราได้ Colostrum หรือภูมิคุ้มกันเข้าไปเนี่ย หนึ่งพัน มิลลิกรัม ต่อหนึ่งการดื่มเลยนะคะ
ค่ะ เพียงพอเลยนะคะ
เพียงพอเลยค่ะสำหรับ หนึ่ง วันด้วยนะคะ เป็น Good Source of Protein ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต และก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเรายังเป็น
อืมค่ะ
excellent source of calcium นั่นก็คือเรามีปริมาณแคลเซียมที่สูง ที่จะช่วยเสริมให้มีความแข็งแรงในเรื่องของกระดูกและฟัน
ค่ะ
แล้วก็ยังมี excellent source of vitamin B ก็คือจะช่วยให้เราได้ใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเราเห็นถึงสิ่งที่ดีใน Colostrum สิ่งที่ดีใน
ค่ะ
Nature H Colostrum เราถึงอยากจะนำมาเสนอให้กับผู้บริโภคได้แบ่งปันสิ่งดีๆร่วมกันค่ะ
มารายการ Hotline สายสุขภาพทั้งทีต้องให้โปรโมชั่นที่ดีเหมาะสมกับแฟนรายการด้วย
ค่ะ
โปรโมชั่นตอนนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะ ปกติกระป๋องหนึ่งก็ สองพันหนึ่งร้อย บาท ราคาพิเศษเราก็จะให้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าซื้อแพ็คสามจะเหลือตกกระป๋อง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วส่วนตัวเม็ดเคี้ยวจะมีกลิ่นวานิลาเข้ามาด้วย ก็คือจะช่วยทำให้เด็กเคี้ยวง่ายขึ้นเหมือนนมเม็ดนะคะ
ค่ะ
ราคาปกติ เก้าร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ
ราคาต่อกระป๋องพิเศษก็คือ แปดร้อยยี่สิบห้า บาท แต่ถ้าซื้อสามเราเหลือแค่
ค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อกระป๋องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแคปซูลนะคะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคาพิเศษต่อกระป๋องก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาพิเศษถ้าซื้อแพ็คสามคือ แปดร้อยห้าสิบ บาท และที่สำคัญทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทุกการสั่งซื้อร้อยสายแรก
ค่ะ
เราจะให้หนังสือเล่มนี้
โอ้หนังสือเล่มนี้ด้วย
ที่บอกนะคะ หนังสือ Colostrum ซึ่งในหนังสือเล่มนี้จะบอกคุณประโยชน์สรรพคุณของ
ค่ะ
Colostrum
ค่ะ
อ้างอิงมาจากวิจัยทั่วโลกแล้วเราก็มี
อา
reference ด้านหลังปกว่ามาจากที่ใดบ้างไม่ใช่เราเขียนขึ้นมาเอง
ค่ะ
แต่เขียนมาจากงานวิจัยทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะอุ๊ย
นะคะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ
ร้อยสายแรกอยากรู้เกี่ยวกับ Colostrum มากขึ้น หนังสือเล่มนี้จะช่วยทำให้กระจ่างมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ดีจังเลยนะคะ หน่อยเปิดอ่านนี่หน่อยอาจจะต้องขอสักเล่มหนึ่งเพื่อทำความรู้จักกับ Colostrum เพื่อจะได้ให้คนที่เรารักคนในครอบครัว ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงด้วย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ดา
ค่ะ
ที่มาแนะนำสิ่งดีๆ ให้กับแฟนรายการ Hotline สายสุขภาพด้วย ก่อนจากกันพี่ดามีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมสำหรับแฟนรายการไหมคะ
ค่ะ ก็อยากฝาก Nature's Colostrum ให้กับทุกคนนะคะ ในครอบครัวให้กับคนที่คุณรัก เพราะประโยชน์มหาศาลของ Colostrum เนี่ยจะอยู่ใน Nature's Colostrum
วันนี้ได้ข้อมูลเพียบเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นรายการ แล้วก็มาถึงพี่ดามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ Colostrum ทำให้หลายคนฟังแล้ว อยากจะเลือกหามารับประทาน เพื่อตัวเราเองและคนที่เรารักในครอบครัวด้วย วันนี้ขอบพระคุณพี่ดาเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่มาแนะนำสิ่งดีๆกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ